สวัสดีครับ podcast ไทยกับผมไออุ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ห้า คนดังที่ประสบความสำเร็จได้เพราะการมองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีช่วยให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ทั้งในชีวิตการทำงานและส่วนตัวได้เสมอ ดังตัวอย่างจากผู้ประกอบการ ห้า คนที่ร่วมแบ่งปันข้อคิดคำคม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ หากไม่ใช่เพราะการมองโลกในแง่ดี พวกเขาคงไม่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ คนแรกครับ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการค้นพบว่าคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพียงแค่เปลี่ยนทัศนคติของเขาเท่านั้น คำพูดนี้เป็นของโอปราห์ วินฟรีย์ครับ คนบางคนเมื่อประสบความสำเร็จสูงสุด เรารู้จักเขาโดยไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าเขาทำอะไร โอปราห์ วินฟรีย์ก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอเปลี่ยนจากตำแหน่งงานผู้ประกาศข่าวมาเป็นพิธีกรทอล์กโชว์ และเปลี่ยนจากพิธีกรทอล์กโชว์มาเป็นเจ้าของบริษัทโปรดักชั่น แต่จุดสูงสุดของเธอจริงๆ คือเมื่อเธอเริ่มโฟกัสรายการทอล์กโชว์ไปที่การทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น จนเธอกลายเป็นกูรูและสร้างให้เธอเป็นผู้ประกอบการที่มองโลกในมุมที่สวยงามอย่างแท้จริง เรียกว่าเป็นหนึ่งในนักสร้างแรงบันดาลใจ สอง การมองโลกในแง่ดีช่วยให้เรามีความมานะบากบั่น เพราะชีวิตนั้นไม่ง่าย แต่ชีวิตนั้นดีเสมอ จอห์น จาคอบส์ ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้า Life is Good เสื้อผ้าแบรนด์นี้มีเอกลักษณ์ที่ประโยค Life is good ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกมีความสุข เขาเริ่มต้นจากการขายเสื้อยืดตามข้างถนนและในมหาวิทยาลัย ทัศนคติที่ดีพาเขามาไกล และทำให้เขาประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของกิจการเสื้อยืด ที่คุ้นตาทั้งในห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่ที่ร้านกิฟต์ช็อปในสนามบิน สาม ครับ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ทำให้คุณกลัว เพราะมันอาจกลายเป็นสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับคุณ และหากคุณทำสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่รู้ว่ามันเคยถูกทำมาแล้วอย่างไร คุณจะต้องทำมันแตกต่างออกไปอย่างแน่นอน นั่นคือคำพูดของซาร่า เบลคลีย์ เจ้าของแบรนด์ Spandex Spandex เป็นแบรนด์ชุดชั้นในกระชับสัดส่วนที่โด่งดังไปทั่วโลก ก่อตั้งโดยซาร่า แบล็คลีย์ เศรษฐีพันล้านที่อายุน้อยที่สุด เธอเชื่อว่าเมื่อเราติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่รู้ ให้จำไว้เสมอว่า การมองโลกในแง่ดีจะทำให้มองหาความก้าวหน้า และโอกาสที่ท้าทายเสมอ อย่ากังวลในสิ่งที่เราไม่รู้ มันอาจช่วยพลิกเกมของเราได้ สี่ โอกาสทางธุรกิจก็เหมือนรถประจำทาง หากพลาดคันหนึ่งไปก็ยังมีอีกคันหนึ่งตามมาเสมอ นี่เป็นคำพูดของริชาร์ด แบรนสัน ริชาร์ด แบรนสันเป็นอีกหนึ่งร็อกสตาร์ที่เป็นเจ้าของกิจการในแบรนด์ Virgin ทั้งโทรศัพท์มือถือ สายการบิน ธุรกิจแผ่นเสียง และ blah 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 อีกหลายบริษัททีเดียวครับ เขากล่าวว่าบางครั้งคุณอาจคิดว่าโอกาสที่เข้ามาตรงหน้าเป็นเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น หรือคุณอาจร้องไห้ฟูมฟายเมื่อโอกาสดีๆผ่านคุณไป แต่แบรนสันเชื่อว่าโอกาสมีอยู่เสมอในที่ใดก็ตามที่คุณเดินไป คุณแค่ต้องเปิดตาและมองมันให้เห็น ห้า อย่าจำกัดตัวเอง คนมากมายที่จำกัดความสามารถของตนเอง เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณสามารถไปได้ไกลเท่าที่จิตใจของคุณจะพาไป สิ่งที่คุณเชื่อ คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ นี่เป็นคำพูดของแมรี่เค แมรี่เคเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องสำอาง แมรี่เค แมรี่เคเริ่มต้นธุรกิจเครื่องสำอางเพื่อหาโอกาสทางอาชีพให้กับตนเองและครอบครัว จากพนักงานบริษัทนำไปสู่การเป็นเจ้าของกิจการเครื่องสำอางแบรนด์ดังในที่สุด หากเธอจำกัดความเชื่ออยู่ในแค่ความก้าวหน้าในที่ทำงาน ความสำเร็จเช่นนี้คงไม่เกิด